สวัสดีค่ะทุกคน สรรหามาเล่าสู่กันฟังวันนี้ เรายังคงอยู่ที่ประเทศนิวซีแลนด์นะคะ ซึ่งเป็นตอนที่ 2 ค่ะ แต่ตอนนี้จะนำทุกคนไปเยือนที่เกาะเหนือนะคะ เมืองแรกที่จะนำทุกคนไปชมนะคะ เป็นเมืองที่มีขนาดใหญ่ที่สุด และมีชีวิตชีวาที่สุดของประเทศนิวซีแลนด์ นั่นคือเมือง Auckland ค่ะ เมืองนี้เป็นเมืองท่าตั้งอยู่บนเกาะเหนือ มีประชากรทั้งสิ้นราว 1.4 ล้านคนนะคะ นับเป็นเมืองที่มีประชากรเยอะที่สุดในประเทศค่ะ ที่นี่มีอุณหภูมิโดยเฉลี่ยทั้งปีกำลังดี ไม่หนาวหรือร้อนจนเกินไป นอกจากนี้ยังเป็นเมืองศูนย์กลางทางธุรกิจและวัฒนธรรม มีระบบการคมนาคมขนส่งที่สะดวกสบาย ที่พักอาศัยเพียบพร้อม ร้านอาหารหลากหลาย และแหล่งช้อปปิ้งที่สะดวกสบาย Auckland ได้ชื่อว่าเป็น City of Sails หรือเมืองแห่งการแล่นเรือใบ และในปี 2019 Auckland ยังได้รับเลือกให้เป็นเมืองน่าอยู่ที่สุดอันดับ 3 ของโลกเลยนะคะ แล้วก็ติดต่อกันเป็นปีที่ 8 อีกด้วยค่ะ สถานที่ต่อไปนะคะคือภูเขาไฟอีเดนที่ยิ่งใหญ่เมื่อกว่า 15,000 ปีที่แล้วค่ะ อยู่ห่างจากตัวเมือง Auckland ราว 5 กิโลเมตร ปัจจุบันคือภูเขาไฟที่ดับสนิท ซึ่งเป็นสถานที่ท่องเที่ยวอันงดงาม มีความสูงเกือบ 200 เมตร เหนือระดับน้ำทะเลนะคะ ความอลังการที่น่าตื่นตาตื่นใจด้วยลักษณะปากปล่องภูเขาไฟ ที่มีความลึกลาดลงไปราว 50 เมตร คล้ายแอ่งกระบะใบมหึมา ซึ่งทุกวันนี้ปกคลุมไปด้วยผืนหญ้าเขียวขจีสดใส โดยเฉพาะในช่วงฤดูร้อนค่ะ ภูเขาไฟแห่งนี้มีความสำคัญในเชิงประวัติศาสตร์นะคะ เพราะในยุคก่อนโดยรอบเป็นชุมชนชาวพื้นเมืองเมารี และเป็นที่ตั้งรกรากของอาณานิคมชาวอังกฤษด้วยค่ะ ในภาพคือทะเลสาบเทาโปนะคะ ตั้งอยู่ในเมืองเทาโป บริเวณใจกลางที่ราบสูงของเขตภูเขาไฟตอนกลาง บนเกาะเหนือของนิวซีแลนด์ค่ะ ทะเลสาบเทาโป เป็นทะเลสาบที่ใหญ่ที่สุดในนิวซีแลนด์นะคะ รวมทั้งใหญ่ที่สุดในภูมิภาคออสตราเลเซีย คำว่าออสตราเลเซียซึ่งหมายถึงออสเตรเลีย นิวซีแลนด์ และหมู่เกาะใกล้เคียงในมหาสมุทรแปซิฟิกค่ะ ทะเลสาบแห่งนี้มีพื้นที่ประมาณประเทศสิงคโปร์นะคะ มีความลึกเฉลี่ย 100 เมตร โดยจุดที่ลึกที่สุดอยู่ที่ระดับ 186 เมตรค่ะ ส่วนความใสของน้ำนั้นมีความใสตั้งแต่ผิวน้ำไปจนถึงระดับความลึก 13 เมตรเลยทีเดียวนะคะ สันนิษฐานกันว่าทะเลสาบที่แสนสงบแห่งนี้มีจุดกำเนิดจากการปะทุขนาดยักษ์ของภูเขาไฟขนาดใหญ่ เมื่อ 27,000 ปีก่อนค่ะ ก่อให้เกิดการเปลี่ยนแปลงทางภูมิประเทศของพื้นที่เกาะและทิศทางน้ำจนทำให้เกิดทะเลสาบแห่งนี้ขึ้นนะคะ ต่อไปเราจะไปเยี่ยมชมดินแดนแห่งสปาอันเลื่องชื่อในเกาะเหนือของแดนกีวีประเทศนิวซีแลนด์ นั่นคือโรโตรัวค่ะ สำหรับชื่อของเมืองนะคะมาจากภาษาชนเผ่าพื้นเมืองเมารี ซึ่งคำว่าโรโตหมายถึงทะเลสาบ และคำว่ารัวแปลว่าสอง รวมแล้วโรโตรัว แปลว่าทะเลสาบแห่งที่สองที่ชนเผ่าเมารีค้นพบ และตั้งชื่ออุทิศให้แก่ลุงของเขาที่ชื่อคาฮุมาตาโมโมเอะ ถ้าออกเสียงผิดขออภัยด้วยนะคะ และเนื่องจากสภาพภูมิประเทศของเมืองตั้งอยู่ในเขตภูเขาไฟ จึงมีบ่อโคลนร้อนมากมายทำให้เป็นที่มาของชื่อเรียกขานอีกอย่างหนึ่งของเมืองนี้ว่าเมืองแห่งซัลเฟอร์ เพราะบรรดาบ่อโคลนทั้งหลายนี้ได้ปล่อยซัลเฟอร์หรือกำมะถันฟุ้งกระจายไปทั่วเมือง นอกจากนี้ยังมีบ่อน้ำแร่น้ำพุร้อนมากมายทำให้เมืองโรโตรัวกลายเป็นเมืองสปาธรรมชาติชั้นเยี่ยมของนิวซีแลนด์นะคะ จนกระทั่งเมื่อชาวผิวขาวเข้ามาเยือนโรโตรัว หลังจากปีค.ศ. 1870 ข่าวความงดงามของภูมิประเทศและบ่อน้ำร้อนก็แพร่กระจายไปอย่างรวดเร็ว โรโตรัวจึงกลายเป็นเมืองท่องเที่ยวพักผ่อนตากอากาศที่โด่งดังและดีที่สุดแห่งหนึ่งของนิวซีแลนด์ไปในที่สุดค่ะ ที่เห็นอยู่นี้คือพิพิธภัณฑ์โรโตรัว ซึ่งแต่เดิมเคยเป็นโรงอาบน้ำแร่นะคะ เป็นอาคารเก่าแก่สไตล์ทิวดอร์ เป็นลักษณะสถาปัตยกรรมที่เป็นขั้นตอนสุดๆของสถาปัตยกรรมของยุคกลางที่เกิดขึ้นในสมัยทิวดอร์ ระหว่างค.ศ. 1485 จนถึงค.ศ. 1603 ขอเพิ่มเติมอีกนิดนะคะว่าสถาปัตยกรรมทิวดอร์สืบต่อมาจากสถาปัตยกรรมกอธิกของอังกฤษ และตามมาด้วยสถาปัตยกรรมเอลิซาเบธในการก่อสร้างที่อยู่อาศัยของผู้มีอันจะกินนะคะ ต่อไปไปชมไวโอตาปูที่เมืองโรตารัวค่ะ ที่นี่เป็นอุทยานที่อุดมไปด้วยพลังงานความร้อนใต้พิภพ เมื่อใต้ดินร้อนจัด ความมหัศจรรย์ทางธรรมชาติจึงปรากฏให้เห็นแปลกตาในรูปของน้ำพุ บ่อโคลนที่เดือดปุดๆ ปล่อยไอร้อนพวยพุ่งกระจายไปทั่ว สีน้ำที่ผุดโผล่นั้นหลากสีมหัศจรรย์ตามชนิดของแร่ธาตุในพื้นที่ ทั้งสีเหลือง สีเขียว ชมพู ส้ม ฟ้า เทานะคะ และเป็นอีกหนึ่งความมหัศจรรย์ทางธรรมชาติของการเที่ยวนิวซีแลนด์ ไวโอทาปู หมายถึงน้ำศักดิ์สิทธิ์ในภาษาเมารีนะคะ แต่ที่โดดเด่นที่สุดคือ Lady Knox Geyser อยู่ในเขตภูเขาไฟเทาโปที่เห็นเนี่ยนะคะ เป็นน้ำพุร้อนที่พวยพุ่งออกจากหินทรงกรวยสีขาว โดยน้ำสามารถพุ่งขึ้นสูงถึง 20 เมตร และรักษาระดับความสูงไว้ได้นานกว่า 1 ชั่วโมงนะคะ ต่อไปที่ท่านจะได้ชมก็คือสระแชมเปญค่ะ เป็นบ่อน้ำพุร้อนขนาดใหญ่ที่มีลักษณะคล้ายสระว่ายน้ำ รับพลังความร้อนจากใต้พิภพ ซึ่งภายในสระนั้นเต็มไปด้วยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์และมีฟองคล้ายกับฟองแชมเปญค่ะ ระยะจากปากบ่อกว้าง 65 เมตร มีความลึก 62 เมตร จะว่าไปแล้วก็เหมือนกับการได้ดูงานศิลปะชั้นดีกันเลยนะคะ เพราะแต่ละบ่อที่กระจายกันอยู่นั้น จะเต็มไปด้วยสีสันต่างๆมากมาย ตามแต่แร่ธาตุที่มีอยู่ในบ่อ เหมือนสีสารพัดสารพันที่อยู่ในจานสียังไงอย่างนั้นเลยทีเดียวนะคะ นี่คือหมู่บ้านฮอบบิทอยู่ที่เมืองมาทามาธาซึ่งพื้นที่ส่วนใหญ่จะเป็นทุ่งหญ้าและฟาร์ม แต่ที่นี่เป็นต้นกำเนิดของหนังเรื่อง The Lord of the Ring และ The Hobbit ภาพยนตร์ชื่อดังในใจของใครหลายๆคน ซึ่งคงจะเล่ากันยาวทีเดียวค่ะ ใครที่จะไปเที่ยวที่นี่ เขาไม่ให้นักท่องเที่ยวเดินเข้าไปเองนะคะ แต่เขาจะจัดกลุ่มให้เป็นกลุ่มเล็กๆทยอยเข้าไป พร้อมกับมีไกด์ที่คอยดูแลและให้ข้อมูลด้วย การเข้าชมจะใช้เวลาประมาณ 2 ชั่วโมงในแต่ละรอบ ส่วนราคาทัวร์ไกด์จะคิดอยู่ที่ประมาณ 1,689 บาทสำหรับผู้ใหญ่ เด็กอายุ 10-14 ปี ราคาประมาณ 1,235 บาท และเด็กเล็ก 5-9 ขวบ เสียค่าเข้าชมประมาณ 330 บาท ถ้าอายุต่ำกว่านี้เขาจะไม่คิดค่าเข้าชมค่ะ ไกด์จะอธิบายเรื่องราวไปด้วยระหว่างเดินชมแต่ละจุด เพื่อให้นักท่องเที่ยวได้ซึมซับกับบรรยากาศ เสมือนว่าหลุดเข้าไปในโลกของหนังดังๆ ยังไงอย่างนั้นเลยทีเดียว ขอเล่าถึงการเกิดขึ้นของหมู่บ้านฮอบบิตันสักนิดนะคะ อันนี้มาจากปีเตอร์แจ็กสันผู้กำกับหนังได้ขึ้นเฮลิคอปเตอร์เพื่อหาสถานที่ถ่ายทำให้เป็นไปตามแบบที่เขาต้องการมากที่สุด จนกระทั่งได้มาเจอกับฟาร์มแห่งหนึ่งที่ชื่อว่า Alexander Farm ซึ่งโดยปกติแล้ว ถ้าหนังถ่ายทำเสร็จ เขาจะให้รื้อออก แต่ทางเจ้าของฟาร์มได้ขอให้ฉากในหนังยังคงอยู่ และรัฐบาลนิวซีแลนด์ยินดีจะเก็บรักษามันไว้เป็นสถานที่ท่องเที่ยวต่อไป เพราะเป็นสถานที่ที่กลมกลืนกับธรรมชาติทำให้ปัจจุบันกลายเป็นหมู่บ้านฮอบบิตันรอเหล่านักท่องเที่ยวแฟนหนังดังเข้าไปเยี่ยมชมสำหรับบ้านแต่ละหลังเป็นเพียงแค่ฉากด้านหน้าเท่านั้นนะคะ ไม่สามารถเดินเข้าไปในบ้านได้เหมือนในหนัง เพราะในหนังที่เขานำมาให้เราชมนั้น เขาถ่ายทำฉากในบ้านที่สตูดิโอนะคะ เพราะฉะนั้นใครหวังจะเดินเข้าไปดูในบ้านนั้นเป็นไปไม่ได้เลยนะคะ แต่ด้วยบรรยากาศของที่นี่ก็คงคุ้มค่าแล้วกับการได้มาเยี่ยมชมสำหรับคนที่ชอบตามรอยหนังดัง ซีรีส์ดังอะไรแบบนั้นนะคะ ที่นี่ก่อสร้างขึ้นเมื่อเดือนมีนาคมปี 1999 ค่ะ ปัจจุบันมีบ้านฮอบบิทให้ได้เดินเล่นชมกันถึง 44 หลังนะคะ มีหลุมฮอบบิท The Green Dragon Inn สะพานโค้งคู่ โรงสี และ prop ต่างๆในหนังยังมีให้เห็นครบทุกอย่างค่ะ นอกจากบ้านหลุมฮอบบิทสุดน่ารักแล้ว เขาก็ยังจำลองวิถีชีวิตของชาวฮอบบิทอีกด้วย มีทั้งอุปกรณ์ทำไร่ไถนา ราวตากผ้า หุ่นไล่กาแปลงผัก ถึงแม้ว่าจะเข้าไปชมในบ้านไม่ได้ เพราะเป็นแค่ฉากประตูทางเข้าเท่านั้น แต่บางหลังประตูก็เปิดให้เข้าได้นะคะ แต่ข้างในไม่มีอะไร จากเดิมที่นี่ก่อนดัดแปลงให้เป็นดินแดน Middle Earth ที่เราได้ชมกันในฉากหนังดังอย่าง The Hobbit และ The Lord of the Ring เคยเป็นเทือกเขาที่สลับสับเปลี่ยนสวยงาม และเป็นฟาร์มที่แสนจะอุดมสมบูรณ์ เป็นพื้นที่โล่งๆเท่านั้น ก่อนที่ทางทีมงานจะติดต่อมาเพื่อขอสถานที่ถ่ายทำ สถานที่สุดท้ายที่จะนำชมนะคะ คือถ้ำหนอนเรืองแสงไวโตโมค่ะ ถ้ำที่สุดมหัศจรรย์แห่งนี้อยู่ทางตอนใต้ของเมืองไวโตโมนะคะ อยู่ทางเกาะเหนือ เป็นอีกสถานที่ที่ไม่น่าจะพลาดถ้าใครไป รับรองว่าทุกคนจะต้องอ้าปากค้างไปกับความน่าตื่นตาตื่นใจ เพราะเราจะได้ล่องเรือลำเล็กๆเข้าไปในถ้ำหินปูน ที่มีอายุกว่า 30 ล้านปี และเห็นแสงระยิบระยับจากตัวอ่อนแมลง ที่มีชื่อว่า glowworms หรือหนอนเรืองแสง แต่เขาบอกว่าหากมองกันจริงๆ ก็ไม่ใช่หนอนซะทีเดียว แต่เป็นตัวอ่อนของแมลงลักษณะคล้ายกับยุง จะมีการส่องแสงประกายระยิบระยับ ระยะเวลา 6-12 เดือน ตามความสมบูรณ์ของร่างกายของหนอนแต่ละตัว หลังจากนั้นก็จะกลายเป็นแมลงที่โตเต็มที่ต่อไป โดยพวกมันจะปล่อยแสงออกมาจากตัวเพื่อหาคู่นะคะ สำหรับคลิปนำเที่ยวประเทศนิวซีแลนด์เกาะเหนือ ก็มีเพียงเท่านี้นะคะ ขอขอบคุณเว็บ imageholiday.com เว็บ palala.com เว็บวงใน .com เว็บ tourclub.co/blog/hobbiton in New Zealand เว็บ traveloka.com เว็บอัตลักษณ์ .co.th เว็บ polynesianspa.co.nz และเว็บท่องเที่ยว .com ขอบคุณที่ติดตามรับชมรับฟังนะคะ ขอให้ทุกคนโชคดีนะคะ สวัสดีค่ะ พบกันใหม่ค่ะ